ถึงเวลาแล้วครับ เวลาที่หลายคนรอคอย วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญทั้ง ห้า รางวัล ผมและทีมงานได้มีการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมและมีเกณฑ์ที่จะรักษาพอร์ตไว้ได้ สี่ ท่าน และอีกหนึ่งรางวัลผมจะให้กับผู้โชคดี โดยใช้วิธีการ random นั่นเองนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำยังไงถึงจะได้พอร์ต เดี๋ยวผมจะพาไปดูหนึ่งตัวอย่างของคนที่ได้รับรางวัลนะครับ และคุณจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่แค่โชค เทรดเดอร์ท่านแรกที่เราจะประกาศรายชื่อ เขาก็คือคุณยศธรนะครับ ยังไงก็รบกวนทักมาที่เพจนะครับ แล้วก็แจ้งอีเมลเพื่อดำเนินการรับพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญไปได้เลยนะครับ เงื่อนไขเบื้องต้นนะครับ ในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนะครับ ก็ทำตามเงื่อนไขได้อย่างครบถ้วนนะครับ มีประสบการณ์เทรด หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ เทรดใน Time Frame เอช วัน คู่ทองคำนะครับ ในหน้าของระบบเทรดนะครับ ก็ใช้เงื่อนไขง่ายๆ ก็คือใช้ เอส เอ็ม เอ เป็นเทรนด์แล้วก็ Price Action ในการหาสัญญาณเข้าเทรดนะครับ ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่เรียบง่ายดีนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือคุณยศธรได้มีการส่งเมลเข้ามานะครับ เป็นการเก็บสถิติข้อมูลเกี่ยวกับระบบเทรดของตัวเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน แต่ก่อนหน้านั้นจุดที่น่าสนใจใน Google Form ก็ยังมีอยู่ และเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้รักษาพอร์ตไว้ได้ในระยะยาว นั่นก็คือเขาใช้การควบคุมความเสี่ยงด้วย Risk per Trade หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่หลายคนพลาดเลยนะครับ บางคนระบบเทรดดี แต่ Money Management อาจจะเสี่ยงไปนิดหนึ่งสำหรับการเทรดในพอร์ตกองทุนนะครับ เรามาดูกันในส่วนของไฟล์ระบบเทรดที่เขาส่งมาทางเมลนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง รูปแบบนะครับ ในการเทรดตามเทรนด์แล้วก็เทรดใน sideway นะครับ เทรนด์เนี่ยก็จะใช้ เอส เอ็ม เอ เป็นเทรนด์นะครับ แล้วก็มีการใช้ Stochastic เสริมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบการรับมือตลาดในสภาวะที่เป็น sideway นะครับ โดยการใช้ Stochastic แล้วก็ Price Action ประกอบกับโครงสร้างราคาอีกด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของระบบเทรดมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นระบบเทรดส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปกันดูบ้าง ส่วนนี้ก็จะเป็นการ backtest ในกราฟที่เป็นสภาวะ sideway นะครับ โดยที่ไม่ใช้ เอส เอ็ม เอ นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการเทรดแบบ full system นะครับ เป็นการเก็บข้อมูลแบบเต็มระบบนั่นเอง และสำหรับใครที่เคยทำแบบนี้นะครับ ก็จะรู้ว่ากินเวลาในการ backtest ค่อนข้างนาน และจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือมีการวางแผนในระยะยาวในการทำกำไรในแต่ละรอบนะครับ ซึ่งจุดสำคัญที่จะทำให้เทรดพอร์ตกองทุนผ่านได้ ก็คือการวางแผนและก็การบริหารจัดการเงินทุน จุดนี้จึงทำให้คุณยศธรได้พอร์ตไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามา random หาผู้โชคดีหนึ่งท่านที่จะได้รับรางวัลพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เราต้องการเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้น รายชื่อที่ผมได้คัดมาแล้วนะครับ ก็คือผู้ที่ผ่านเงื่อนไขนั่นเอง เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม random ไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มหมุนวงล้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญจะเป็นของใครนะครับ มาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีได้รับพอร์ตไปก็ได้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ วงล้อเริ่มหมุนช้าลงนะครับ จะหยุดที่ชื่อของใคร ตอนนี้ผมปล่อยเมาส์แล้วนะครับ ไม่มีการจับเมาส์แต่อย่างใดนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ คุณบอสหรือเปล่า หรือจะเป็นคุณณัฐวัฒน์นะครับ จะหยุดไหมที่ตรงนี้ แล้วยังไงครับไหลต่อไปนะครับ มาที่คุณนันนะครับ จะหยุดที่คุณนันหรือเปล่านะครับ หรือจะไหลต่อไปหาคุณกิรตินะครับ โอ้โห ผลออกมาแล้วเป็นของคุณนันนะครับ พอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณนันด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทักมาที่เพจนะครับ แล้วก็แจ้งอีเมลที่ใช้สมัครเปิดบัญชีนะครับ เพื่อรับพอร์ตไปได้เลยนะครับผม และตอนนี้เราก็ได้รายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์รับรางวัลไปแล้ว สอง ท่านนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับพอร์ตอีก สาม ท่าน ที่ได้ผ่านการคัดเลือก เราไม่ได้เลือกแบบสุ่มนะครับ แต่ใช้กระบวนการประเมินอย่างละเอียดในด้านของระบบ Psychology Trading System แล้วก็การบริหารความเสี่ยงด้าน Money Management ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทั้ง สาม ท่านนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน และทำให้เข้าใจถึงโครงสร้างการเทรดที่มีวินัย และเป็นการเทรดที่มีระบบ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกมีระบบเทรดที่ไม่ดี แต่อาจจะยังมีบางจุดที่ต้องปรับแก้เพื่อให้เหมาะสมกับการเทรดในพอร์ตกองทุน ผมใช้เวลาคัดเลือกแต่ละท่านเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยคำตอบในตอนแรกเนี่ยออกมาดีมากนะครับ และผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลไปแล้วด้วยนะครับ แต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเขากลับส่งคำตอบมาอีกครั้ง แล้วมันกลับทำให้เขาพลาดโอกาสได้รับพอร์ตไปอย่างน่าเสียดาย ความลังเลมีกันทุกคนครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เราหยุดความลังเลได้คือความมั่นใจ การเตรียมพร้อมตลอดเวลา การฝึกฝนและเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะครับ สรุปรายชื่อผู้ที่ได้รับพอร์ตทั้ง ห้า ท่านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทักเข้ามาที่เพจด้วยนะครับ แจ้งอีเมลที่ใช้สมัครเปิดบัญชีเข้ามาเพื่อรับพอร์ตนั่นเองนะครับผมสำหรับอีก สาม ท่านอยากให้ยืนยันด้วยการส่งระบบเทรดของตัวเองเข้ามาอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้พอร์ตไปนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ คุณสามารถสมัครเปิดบัญชี ซื้อแพ็กเกจในราคาที่ถูกกว่าปกติ โดยใช้โค้ดส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมปักหมุดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับพอร์ตไปทั้ง ห้า ท่านอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ ทู เค Trading สวัสดีครับ